มาตามแม่ไป ให้ข้าวนะคะ ถึงเวลาแล้วหิวแล้วใช่ไหมคะ 5 โมงเย็นแล้วต้องกินข้าวค่ะ ไปเลยไปเลย แต่ละมื้อกินข้าวหมดเยอะนะคะ น้องหมาหลายตัวค่ะ หุงข้าวหม้อใหญ่เลยค่ะ เด็กดื้อ อะไร อะไร ทำไมหูยังไม่ตั้งเลย ตัวนี้ชื่อฮ่องเต้นะคะ สนมาก เป็นขนสั้นนะคะ เป็นขนกำมะหยี่สีสวัสดนะคะ ตัวนี้ ไปเล่นกอหญ้าเล่นดิน แต่ว่าน้องไม่แพ้นะคะ บางตัวจะแพ้ง่ายนะคะ แต่ถ้าน้องได้วัคซีนครบจะไม่แพ้ค่ะ ถ้าคนแบบนี้น้องจะเป็นตุ่มนะคะ เป็นผดผื่นขึ้นมา อันนี้เนียนสวยเลยค่ะ อีกตัวชื่อนินจานะคะ สีแดงเม็ดมะขาม ไอ้ฮ่องเต้แค่6 เดือนเอง จะโตเท่าพี่แล้ว อะไรลูก อะไร อะไร หิวแล้วใช่ไหม หิวแล้วใช่ไหม ฮะ มาตามแม่แล้วใช่ไหม มาตามแม่ใช่ไหม